หล่อมาก เขินอะ หล่อมากเออเดี๋ยวเชิญเชิญมามอบรางวัลให้ให้ อุ๊ยหล่อมากเลยอ่ะพูดเลยนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะประกาศเลยนะคะแล้วให้น้องกันเป็นคนมอบใบประกาศนียบัตรสำหรับหกสาขา
อ่านหนังสืออ่านหนังสือไม่ค่อยแตก
ไม่แตกพูดไปไม่ไม่แตก โอเคนะคะพับหน้าแห่งปีนะคะ คนที่ได้รางวัลพับหน้าแห่งปี ขอเชิญน้องหยุนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องหยุนด้วยค่ะ
สวัสดีครับพี่หยุนครับ พี่หยุนนี่ ถ่ายรูปสวยมากเลยครับใช่ไหมครับ หลายๆคนก็ ถ้าคิดคิดว่าถ่ายไม่สวยเท่าพี่หยุนก็ไม่ต้องถ่ายนะครับ
สาขาที่สองนะคะตากล้องในดวงใจนะคะเอ่อ น้องโบค่ะ ใกล้ๆกันใกล้อย่าหล่อมาก จริงๆอะไรนะ เนี่ยเหรอ
สรุปว่าโบถ่ายสวยเท่าพี่หยุนยัง โอเค โอเคได้
สาขาที่สามมือคลิปยอดนิยมนะคะ น้องหมูราตี้ค่ะ เชิญน้องหมูน้องหมูค่ะ ทุกคนแหวกทางให้หมูด้วยค่ะ เคยเห็นพี่ น้องหมูไหม
พี่หมูอะ ไม่เลย
นี่แหละ ขอเสียงปรบมือ ขอเมาส์ขอเมาส์ขอเมาส์ เขาก็เห็นแล้ว เขาถ่ายคลิปน้องเยอะมากแล้วเขาไม่เคยถ่ายรูปคู่กับน้องเลยล่าสุดเคยถ่ายรูปคู่กับน้องแต่มีใครติดมาเป็นรูปขี้ใช่ไหม มีลิฟต์เต็มเลย มีลิฟต์ติดมาอ่ะเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปคู่เลยค่ะ ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ สาขาที่สี่นะคะนักเขียนยอดนิยมค่ะ ยายชิดค่ะ สาขาที่ห้านะคะ สุดยอดรายงานสดคงไม่ต้องบอกก็รู้น้องแอนค่ะ น้องแอนอยู่ไหนมาคะ ตัวแม่ทั้งนั้นเลยที่ขึ้นมาบนเวที ขอเสียงปรบมือให้น้องแอนเลยค่ะ Popular Vote นะคะ น้องกุ้งค่ะ แล้วก็อีกสองรางวัลนี้ไม่ทราบว่ามางานด้วยหรือเปล่านะคะ คุณเอ่อ ออกแบบดีไซน์ยอดเยี่ยมคุณสายมาหรือเปล่าคะคุณสาย ถ้าไม่มาก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเรา ตามหลัง ไม่
น่าจะติดงานแต่ว่าเอ่อ เสื้อผ้าสีซักเป็น
ค่ะเออมือมืออัดคลิปก็น้องไปนะคะอีกรางวัลหนึ่งเดี๋ยวยังไงเก็บไว้ให้ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ แล้วก็ น้องกันรอแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวจะให้ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องกันเป็นตัวแทนมอบเงิน คือรายได้ที่ที่เราจัดงานนี้ทั้งหมดนะคะก็หักค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้หนึ่งแสนบาทค่ะ ขอเชิญกำนันเกียงนะคะขอเชิญกำนันเกียงนะคะ มาเป็นตัวแทนรับรับมอบหน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กำนันเกียงด้วยค่ะ เชิญค่ะ
มีไฟมีไฟส่วนตัว
ให้วัตถุ
ขอบคุณครับ
ก็ส่งต่อให้น้องกันขอให้น้องกัน
ผมนี่เสียคนละเรื่องเลยนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอเสียงเอ่อปรบมือให้กับพิธีกรที่น่ารักทั้งสองคนด้วยนะครับ